สบายดีมื้อนี้กลับมาพบกับบ่าวพุดคือเก่าเนาะ มื้อนี้สิมากินส้มหมากม่วงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าสิมันสิแซ่บจะใดเนาะมามามากินนำกันเลยนี่ นี่นี่นี่ กินส้มหมากม่วงเด้อมื้อนี้ได้อากาศร้อนๆแบบนี้ อืม บ่เจอไปได้ข้างในบัดนี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มีส้มมะม่วงกับบ่าวพุดเด้อ แซ่บๆรสบัดนี้มาพี่น้องมา กินนำกันเด้อนี่ แจ่วปลาแดกหวานๆ อืม หาไปกินข้าวอิ่มมาใหม่ๆตอนเที่ยงแบบนี้ มากินส้มคักสุด แซ่บเลยได้นี่ อืม มาเลยพี่น้องนะ มีหลายอยู่มีหลายอยู่ มากินนำกันเด้อ ผู้ใดที่ เฮ็ดเวียกมามีมือพักผ่อน ตอนสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงแบบนี้ อย่าลืมเอามะม่วงมากินนำเด้อ อืม นี่พี่น้องเอ้ย มะม่วงกำลังเหิม มันเข้าดักมันแก่แล้ว คักสุดมะม่วงอ่อนก็ไม่คัก กำลังเหิมนี่คักสุด อืม ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้นี่ ลองมากินอยู่เหินโอ้ย แซ่บสุด มาพี่น้องอ่ะ บากุดมัดมัดมักหนึ่งเลย แบบแซ่บเลยนี่มามาพี่น้องมา กินน้ำกันเด้อ ปลาจะเป็นเป้งที่ใหญ่ๆรสปลา จะไปแดกคุยเข้าไปนี่ แซ่บเลยพี่น้อง เว้ยว้าว ถ้าบ่เชื่อกัน พี่น้องลองไปเฮ็ดกินลองเบิ่งบ่เชื่อบ่าวพุดครับ ว่ามันสิแซ่บส่ำใดพี่น้องกินเนี่ย แต่สำหรับบ่าวพุดแล้วนี่ กินเข้าไปยังไงนี่โอ้ยเปรี้ยวปากขนาด อืม แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่า ก่อนสิกินส้มนี่ก็ อย่าลืมกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันสิฮ้อนท้อง บ่าวพุดกะกินข้าวมาแล้ว พอดีว่าง สิบเอ็ด สิบสองโมงตรงกับคิดแบบ อยากเม่ง มากินให้พี่น้องเบิ่งนะ เอาคำใหญ่ๆมาตอนพี่น้องนะ บ่อยเว้าบ่อยเว้า ความแสบดาบพี่น้องเอ้ย ตอนแรกเห็นแล้วและลายมัน ตอนแรกนี่ จาก จากที่เข้าห้องน้ำ มันมักหนึ่งระบาพุดนะ ต่อมักที่สองพี่น้องเอ้ย สิกินให้พี่น้องเบิ่ง แบบแซ่บๆแล้วน้ำลายแตกแล้วบัดนี้ มาเด้อมาเด้อเด้อ อืม มะม่วงกำลังเหิมเนี่ย คักกินเนี่ย แบบ ส้มแน่ผสมแน่สีมันมันหวานๆนิดนึง พร้อมกับแจ่วหวาน แจ่วปลาแดกนี่ ผักสดพี่น้องเอ้ยมามามา กินกันเด้อนี่ คู่เลยนี่คู่แจ่วละลายเลยนี่ แจ่วสีละลายนิดนึงนี่ อืม อืม ความแซ่บไม่ว่า เอามือดึงหูออกก็ไม่ออกแบบนี้ กินคนเดียวคือเก้าพี่น้องเลย มาคนเดียว กับตากล้องคนหนึ่ง ตากล้องก็น้ำลายเหยเลยเดี๋ยวนี้ มาเด้อมาเด้อ อืม อืม บ่ได้เค็ดแห้วเลยพี่น้องนะ มะม่วงกำลังเพิ่ม ชิมมันหวานมันมันส้มๆนิดนึงโอ้คักสุด คือว่า ย้ายคักแท้นี่ ตื่นนอนหมาตื่นนอนเบ็ดนี่ ตื่นนอนหมาแล้วมากินส้มนี่ป้าติ ซื่นหูซื่นตากับบ้านเลยพี่น้องไง มาได้มาได้พี่น้องเด้อกินน้ำกับบ่าวพุดเด้อ อืม ที่เข้ามักที่สองเลยพี่น้องไง อืม อืม นี่ มันจะแซ่บเลยนี่ เดี๋ยวนะ ปากจะเป็นเป้งที่ใหญ่ๆหรือเปล่า จะไปแดกคุยเข้าไปเลย อืม แซ่บเลยพี่น้อง เว้ยว้าว ท่านผู้ชม มาเบิ่งกันเนาะว่าบ่าวพุดสิกินเก่งส่ำใดเนาะ และพี่น้องสิกินเก่งส่ำบ่าวพุดบ่ บ่าวพุดกินหมดจังมากเบิ่งก็ลองไปเบิ่งเนาะยังบ่ฮู้ตอนนี้ว่าสิกินได้จังมาก พี่น้องเนาะ อืม ผู้ใดที่อยู่ในเหมาะในเมืองกับ อย่าลืมเด้อ กลับมาบ้านแน่ มากินส้มมะม่วงบ้านเฮาแน่ บ่กินฮอดบ่ส้มมะม่วง ผู้ใดที่ เฮ็ดงานมา เมื่อยๆ ก็เป็นแม่น้ำมะม่วงมากิน โอ้ผักสดพี่น้อง เขาล้นมันเข้ากัน ล้นเข้ากันแจ่วมันเข้าเนื้อเข้าหนัง อืม ให้หลายพี่น้อง สิเบิดบากที่สามแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวพุดกินเก่งอยู่ไหน นี่สิเบิดบากที่สามแล้ว บากที่สามเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้แจ่วสิเบิดแจ่วเต็มถ้วยพี่น้อง แต่ตอนนี้ใกล้สิคลอดแล้วบ่าวพุดกินนะ ถือว่าเก่งหลาย แต่ว่าจักสิเก่งซ้ำพี่น้องเลยบ่เนาะ มามามากินกับบ่าวพุดเด้อ ถ้ามีเวลาก็มาลิ้นนำกันแน่ บ่าวพุดเชียน ตำเม่งมะม่วงให้กินเนาะ แซ่บเลยพี่น้อง กินส้มมะม่วงอย่าให้มันแซ่บเนี่ย พี่น้องให้ไปหาเลือกเอามะม่วงเสียมเพิ่ม สุกๆหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ ต่อมากที่สี่พี่น้องไอ้นี่ มาเบิ่งกันเนาะบ่าวพุดสิกินได้สันใดเนาะมากที่สี่นี่ สิปาดให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่ มะม่วงก็ต้องลอกแล้วมะม่วงกินทั้งเปลือกเลย มันจึงบ่เจ็บท้องพี่น้องเลยนี่ มากที่สี่โอ้ เหลืองเปี้ยอะไรเนี่ย สุดยอดเลยมากที่สี่แล้วพี่น้องนะ นะสิกินให้พี่น้องเบิ่ง เริ่มเปรี้ยวเขาเปรี้ยวเข้าเลยพี่น้อง <coughs> มาที่สี่แล้วพี่น้องนะมานี่นะ คอยกินคอยไป พี่น้องเอ้ย พี่น้องผู้ใดที่รับชมเบิ่งคลิปนี้ก็อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวพุดแน่ กดใจให้แน่กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพุดเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ต่อไปจะได้เห็นคลิปบ่าวพุดลงให้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อเนาะ บ่ให้พี่น้อง ขาดดอก ต่อไปจะกินแบบ ขึ้นกินอยู่ต้นไม้คน คลิปต่อไปจะกินหมากกระถินนะพี่น้องนะ พี่น้องเคยกินว่าหมากกระถิน หัวใจหัวจีไข่ ใส่น้ำผัก แบบผู้ไทยผู้ไทยนะ คนลาวอาจจะ ไม่ค่อยกินนะผู้ไทยอ่ะก็เคยกินอยู่ มาเด้อพี่น้องนะกินในบ่าวพุดเด้อ มื้อนี้มากินส้มหมากม่วง กินอยู่แคมป์หนองเนาะวันนี้นะพี่น้องเนาะ แคมป์หนองมันนี้ ต้นมะม่วงต้นไม้เนาะ กินไปกินไปก็เริ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องเลย จังเทีย
สิบ
มาพี่น้องเนาะมานี่เนาะ มาพูดกับกินมาหลายแล้ว สิขอจบคลิปวันนี้แล้วพี่น้องเด้อขอขอบใจหลายๆ ที่หับชมหับเบิ่งหับกดเรากดใจกดแชร์นะบ่าวพุดเนาะ